สวัสดีครับ เจอกับผมอีกแล้วครับ ช่องเฉลิมชัยเงางามนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ร้าน ขายกระดาษนะครับ ครับร้านขายกระดาษ ก็จะประมาณนี้นะครับ ครับ วันนี้เอากระดาษมาขายครับ นี่รถกำลังเข้าช่างสายช่างอยู่นะครับ ก็จะให้ดู โรงงานกระดาษนะครับ ตอนนี้เราเอากระดาษมาขายอยู่นะครับ นี่ครับโรงงานกระดาษ ให้ดูบริเวณนะครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามาติดตามและ กดกระดิ่งกดกำลังใจให้นะครับ ขอบคุณไปทาง เพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่เข้ามากดติดตามให้ ช่องเฉลิมชัยเงางามนะครับ สำหรับวันนี้ก็พาเพื่อนๆ FC ทุกคนมาดูโรงงาน รีไซเคิลกระดาษนะครับ นี่ครับโรงงานรีไซเคิลกระดาษ ก็จะประมาณนี้นะครับโรงงานรีไซเคิลกระดาษนะครับ ครับ แมคโครก็กำลังตักกระดาษเป็นกองเป็นกองอยู่นะครับ นะครับ เดี๋ยวก็จะเอารถไปลงกระดาษก่อนนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับผม